ครับผมชั้นทรายถูกดันขึ้นมาอยู่ในบริเวณกว้าง และครับในโซนนี้พวกเราทราบดีนะครับว่ามีเส้น 16 นิ้วอยู่แค่ 2 เส้น แค่ 2 เส้น อีกหนึ่งเป็น PVC อีกหนึ่งเป็น AC วิ่งคู่ขนานกันมาเดี๋ยวแจกัน
มีตั้งแต่นมสดเปล่าชูกาชาไทยชาเขียวโกกาแฟเปลือกโซวีปูเตอร์แอปเปิลมะพร้าวมะลินมมเขียวนมชมพูโยเกิร์ตลูกฮาวายองุนเลมอนพันสับปะรดมะม่วง แล้วก็มีแตงโมแตงโมแตงโมต้องมาใหม่ถูกอกถูกใจเนื้อแดงเอาเป็นเมนูไหนดีครับขอบคุณที่เข้าถึง Signature Layer Cut ต้อง for full power On the rock เดียวร้อยมันตอบโจทย์มันเป็นอะไรที่ยังหาความรู้สึกไม่ได้ต้องมาด้วยตัวท่านเอง Go get some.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  เฉาก๊วยดวงฤดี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 ก๊วยดวงฤดีเฉาก๊วยดวงดีเฉาก๊วยดวงฤดีเปิดรูวีปุลีแอปเปิลมะพร้าวมะลิงมงเขียวนมชมพูโยเกิร์ตลูฮาวายองุนเลมอนพันสับปะรดมะม่วง แล้วก็มีแตงโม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 ลูกออกมาน่ารับประทานถูกบอกใจแตงโมมาไม่ไม่แตงโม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 ลูกโตหวานน่ารับประทานถูกบอกถูกใจแตงโมแตงโมมาไม่แตงโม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 ถูกบอกถูกใจเนื้อแดง เอาเป็นเมนูไหนดีครับขอบคุณที่เข้าถึง Signature Layer ครับต้องซอฟูพาวเวอร์ On the rock แค่นี้ก็เราจอย On the rock แค่นี้ก็
ครับผมการทรุดตัวของชั้นดินเป็นองค์ประกอบสำคัญทำให้ไปฉุดลังลายท่อเมนลงมากดทับกับท่อระบายน้ำจากนั้นก็ตูมครับเราวัดตัดในระยะที่เสียหายข้างล่างเป็นระยะหวังผลขึ้นไปตัดชิ้นงานใหม่ลงมา จากนั้นก็ประสานกันด้วยจีโบหัวท้ายจึงเป็นเรื่องราวหน้างานที่เกี่ยวกับท่อเมนขนาด 16 นิ้ว PVC ของเราทีมงานน้ำบานที่นำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับที่สละเวลารับชมขอบคุณครับสวัสดีสวัสดี ดี